พวกมึงช่วยเงียบกันได้ไหม
ใครเดินมาด่าเลยวะ
กูจะไม่ไหวอยู่แล้วไอ้สัตว์ เสียงประตูทำให้กูประสาทเสียได้ไอ้เหี้ย
อย่าพูดมากเต็มบนเครื่องอะ
เฮียนี่ก็เก๋าอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
โอ้ถ้ากูติด ถ้ากูติด
โหติดก็ติดหมดอ่ะโอ้โห
ก็ติดกันหมดอะกูว่า
เฮียเกมนี้อย่าน้อยหน้านะ
ผลไม้อะเหรอ
อะไรวะไหนหนา
อันน้อยหนา
โอ้โห
เกือบละไอ้ซันเกือบพากูแป๊กละ
ไม่ไหว
เชี่ยตรงไอ้ปออะมัน
แล้วเราลงข้างล่างนี่ก็ได้ไป
เออตรงไอ้ปอเยอะ
ขอปืนหนึ่งกระบอกครับ จี สามหก
อ๋อมันไปลงนี่ปอมันไปลงนี่
โอ้โห frame rate
ได้ มีปืนใช้บ้างยัง
frame rate ตก
มีมีมีอะไรเพื่อน
ตัวไหนวะ
ในโกดัง
มาแล้วก็มาแล้ว
มาละ
โอเคพี่เห็นละทางขวาปะอยู่ทางขวาโกดังนี่แหละ
เจ็บสัตว์
ไปไป
ช้าลงนิดนึงกำลังไปถึง
อือหือแม่ง
เฮ้ยเขาไม่ได้นี่หว่า
แบบนี้มีเอสเคป่ะวะ
มันแบ่งอีกสองตัวไปลง
ตัวนี้มียูเอ็มพี
ลงทุ่งอ่ะที่กูบอกอ่ะเลยเลยไปอีก
น่าจะเข้ามือมาแล้วทั้งนั้น
อืมเมื่อกี้มัน
อืม
ร่อนไป
อืมอื
อุ้ย กูยิง
อือหือมี
ม
อาร์ พี จี ด้วยที่นี่
แน่นๆนะ
แน่นๆอ่ะ
แน่นๆนะ อุ้ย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 
อุ้ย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 
ตรงไหนวะ
แลกกันแลกกัน
อยู่ตรงไหนวะบนตึกว่าสรุป
ตรงไหน ตรงนี้ปะ
เนี่ยอยู่นี่ช่องนี้อยู่ช่องเนี้ยเนี่ยเนี่ยช่องหน้าต่างเนี้ย
กูสาดแม่งสองบานเลยไอ้สัตว์
อยู่ข้างข้างกำแพงอีก
อืม มาละ
หินเจ็บหินเจ็บหินเจ็บหินนะปอเจ็บ
น็อกแล้วมั้ง
โอ้ไม่แก้ว
โอ้โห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 
เฮ้ย
โอ้ชิตเล่นเลย
งั้นนะ
นี
หนีก่อน่ อ้า ชิดไหมชิดไหม ชิดงี้ขวาโล่งไปไหมเนี่ย ตัวหนึ่งโล่งๆน็อก
เรียบร้อยกู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปหา
ขวายิง
โหทั้งขวาทั้งซ้าย
อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย ขวายิง
โหเฮียแม็กทั้งขวาทั้งซ้ายเลยสัตว์
เฮ้ย
อุ้ย
no
เออเฮือ
เฮ้ยขวาซ้าย
โอ้โหเหี้ยซ้ายขวาหน้าหลังไอ้สัส
ซ้ายหน้า
<laughs> เหลือแค่บนกับล่างอะตอนเนี้ย
นี่ดินี่ถึงจะมัน
อันไหนวะ อ๋อ
เด็ก
หาเรื่องอีกแล้วไอ้
เจ๋งมากกว่าบนเครื่องอ่ะ
เฮ้ยยังไม่มีใครพูดอะไรเลยไอ้เหี้ย
อ่อนอ่อนอ่อน
พวกมึงแต่ละคนเนี่ย
ไม่ไม่เห็นวะแต่อาจจะมีกูว่ามีลง
ตัว
มากูมีสปาร์ต้าไอ้สัตว์
อ่า
This is อ้าว
ไม่มีใครลงกับไบค์เลยเว้ย
อ้าวเลย
เอาอะไรวะเอาเมื่อกี้มึงเล่นมุกเหรอะ
ไม่ไรไม่เป็นไรไม่มีไม่มีไม่มีปล่อยไป
สปาร์ต้า
This is Sparta!
อ่ากูเล่นไฮไลท์ไอ้สัตว์
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้แม็กเทปนะ เอ อาร์
ขี้อวดว่ะ
เฮ้ยอีเหี้ยไม่จะเอาไม่เอา
<laughs>
ยินเสียงคนยิงมาจากเมืองข้างหลัง
อ่าไหม
ไงนี่มัน flare เอาไม่ใช่นี่ว่ะไอ้เหี้ยกิฟแดงไอ้สัตว์
ไปเรา
ไอ้แม็กนี่ไงได้ลูกซองยังเนี่ย
ยังอ่ะ ไปมักเหลืองกันดีกว่าเรา
แล้วไม่ลงตรงนั้นแต่แรกไว้ไอ้เหี้ย
ไป ตรงนี้ก็ดีแล้ว
ไม่คิดว่าตอนนี้มันจะเดือดไง
เป็นไงไอ้เหี้ยเงียบกิ๊บ
ถ้าลงมา เก็บเอาไม่ลงนี่เรา
มีใครเสียงไอ้แม็กกระตุกมั่ง
อะไร บวกบวกครับ
<laughs> กูดูก็กูมีเพื่อนเป็นเอเลี่ยนไอ้เหี้ย
บวกบวก
เองหกร้อยแต่แก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
อ้าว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 
เรียบร้อย
นู่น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 
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เออหลังเนิน
เนี่ยแต่กูกูไม่มี scope ที่ตัวเลยว่ะไอ้สัตว์กูแบบ iron sight ล้วนๆ
เออไม่ ไม่มีเหมือนกัน
หืม
นี่ไงบนเขาเห็นมาเดินอยู่เออมาต้นนึงเดินอยู่ตรงนั้นอะชัดๆแต่ยังไม่มีไม่มีสโคป
อยู่นิ่งๆขับอยู่อะ
หนาวอ่ะพี่
หืม
ที่อะไร
<laughs>
กูตัวสั่นไป
ไปไปชุบไปเดี๋ยวดูให้
ขึ้นไม่ได้เอ้ยมาแล้วหน้าเรา
หน้า
ไหนวะ
หน้า
ใช่วะไม่ใช่นี่วะ
พี่แบบโล่งมากเลยอะ
ไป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 
เมื่อกี้มอง
ไปไปไปลุย
น่าจะแค่เข้ามาแถวนี้แล้วมั้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ม็อบ
พี่ทำไม ตัวขึ้นเบิ่ม
มันอยู่เขาโน้นเขาโน้น
ได้ละ
เฮ้ยมีตัวใกล้เรา
กูชิด
ตัวใกล้ตัวใกล้
ละได้ยินปะ ได้ยินปะโอ้โห
อย่าน็อกนะน็อกมันเอาเราแน่
อุ้ย
เรียบร้อย
<laughs>
ยังอุตส่าห์ เฮ้ยนี่อ๋อไม่ใช่หัวเครื่อง
กูอยู่มุมนี้กูกันให้ได้อยู่มั้งถ้ามันอ้อมมานะ
มาละ
นี่ไหนตะโกนให้
เอาก่อนแล้วก่อนเลย
น็อกแล้วหนึ่งน็อกแล้วหนึ่ง
พี่รอได้รอได้
หลังกำแพงนี้
อุ้ยแม็กมาไฟ
หลังกำแพงนี้ปอที่พี่ mark ให้
เออเป็นไงโคตรเท่อะ
เรียบร้อยเนาะ
เหลือตัวไกลเหลือตัวไกล
คนไทยนั่นน่ะ
เดี๋ยวกูค้ำตัวไกลให้ดึงไหม
น่าจะลงมาแล้วปะอ๋อหลังหินนั่นน่ะเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่แน่ใจ
บนบนเขากูมองไม่มีเลยนะ
อืม
มันมันต้องลงมาแล้วปะ มันอยู่ซอกไหนปะวะ
ไม่ก็ไม่ก็ยอมโดนวงอยู่
เอ้ยอยู่ข้างๆกู อ๋อไอ้เหี้ยบอดไอ้ซอด
<laughs>
เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นหน้าซันหน้าซัน
ในบ้านอ่ะ
อืม
วิ่งไปนู่นแล้ว
โอเค กำลังไป
ไม่เห็นเลยเฮีย
โอ๊ยโอ๊ยโทษโทษกดผิด เขานั้นอะมึงลงไป
อยู่ไหน ขึ้นเขาแล้วเหรอ
ลงไปใช่ใช่ใช่
เออใช่ในบนหัวผม
เออนั่นบอดนั่นบอดปอ แต่มีตัวมุดขึ้นมาเลยเมื่อกี้
ถูก กูได้กูซ้ำมึงแน่ไอ้สัตว์
เฮ้ยบ้านหลังนี้หลังนี้
นี่ไง
เนี่ย
หลังนี้ เฮ้ยอย่าอย่าลากกูอย่าลากกูอย่าลากกูอย่าอย่าลากกู
เจอแล้วเจอแล้ว รอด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  เฮีย
ตาย
เย้
ดึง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 
โอ้ยเฮียมันกำลังลากเลย
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่สัตว์
กูจำได้ช่วงหนึ่งเฮียแม็กแม่งแอนตี้ลีวิกไอ้สัตว์มันเหมือนอะไรนะมันเหมือนอะไรนะ
บราวน์
มันเหมือนอะไรนะมันเหมือน
ปีไฟ
ไม่ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่เคยได้ยิน เอ้ยกูเจอคน มึงเหรอ
มาร์คมาร์คเลย
น่าจะบ้านนี้น่าจะบ้านนี้
เอื้อเอื้อเอื้อ
อุ้ย
โอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นเลยปราสาทปราสาทปราสาท
ยิงมึงเหรอ
ไหนวะ
ปราสาทปราสาทหินก้อนนั้น
โอ้โหมึงลบ
อืม ต้นไม้พรึบเลยสัตว์
เอ้าดาวดิเอ้าเอ้าเอ้า
อุ้ยนี่ไงกูว่าแล้วหน้ากูมีสัตว์
ประสาทดาวนะ เช็คดิขึ้นดิเข้าดิเข้าดิ
โอเค เทคบ้านก่อน เทคมาโฮ นี่ไง
วิ่งออกแล้ววิ่งออกแล้วหลังหลังเขาแล้ว
ดูอ้อมไปฝั่งหนึ่ง
เอกหลังเขามึงอะโดนไอ้สัตว์
อืม น็อกดิสัตว์
ขอซ้ำเลยขอซ้ำขอซ้ำ
อ้าว
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
อ้าว
เพื่อนมาอยู่ไหน
แต่ไมค์ไมค์กูไม่ดังละ
เอื้อ
อุ้ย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 
อ้าวเฮีย
ขอของก่อน อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวหา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลง
โมกก่อน
เฮ้ยไปอย่าหยุดอย่าหยุด ไปต่อ
ไปนะจ๊ะ
อย่าหันมอง
กูแบบนั่งเอากล่องโต้งๆไว้ยิงกูยิงคนข้างหลัง เออ
<laughs> แล้วปราสาทนี่ยังไงเนี่ย
ยังอยู่ปะ ซันจะไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
นั่นไงสโมก
มีสโมก
พี่ระวังอันนี้เด้อ
ลองออกซ้ายไหม
เสียวหลังสัตว์
เช็ค โอเวอร์
น็อกหนึ่ง
อืม นี่ไงหัวเครื่องปะ
เอ้ยเนี่ยหัวเครื่องเนี่ย
ซ้ำซ้ำซ้ำ
อุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้มก่อน
หาเพื่อนมากัน
ซ้ำก่อน
อะ
เฮ้ยระเบิดใครวะเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่ใช่พี่
ไปข้างหน้า ได้ยินเสียงตีข้างหน้า
ข้างหน้า
แถวริมผาริมน้ำ
ไปดิ
ดูดูให้
ไม่มีวะ
โอ้โห เฮ้ย
นี่ไง
นี่ไงอยู่นี่
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
เอ้า
อยู่ไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ <laughs>
อุ้ยที่ใหม่มา
เฮ้ยตัวไกลยิงมา
อ้าว มีคนอยากแจมงั้นหรื
ไหนวะ
เกือบดาวเกือบดาวตรงเกือบดาว
โอเคโอเค
มันนะปอแป๊บนึง
ตรงหินนี้
ไปชุบน้อง
ปอแป๊บนึง
แอบยังแอบยังเดี๋ยวกูช่วยให้
ไปชุบน้อง
แอบแล้วแอบแล้วแอบแล้ว
บังให้อยู่
เห็นเห็นกูเห็นหลายตัวมากเลย
สโมก
คือสายมายังไม่หมด
นี่เฮีย
สายมาแล้วสายมาแล้ว
ไหน
เรียบร้อยซ้ำกูด้วย
น็อก หลังมา
เฮ้ย
น็อกอีก
ไม่ทันไม่ทันเมื่อกี้ sorry
เหลืออีกสองตัวตรงโน้นเหรอ
เป็นไปได้
เป็นไปได้
มาละ
มาแล้วข้างหน้า
ไปมาละ อุ๊ติด
นี่แหละแถวนี้แหละ
ชะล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 ะอันนี้หลังนี้หลังนี้นี่หลังนี้
อืม
ยามนี้ละ อะไร โอ้ยมีสองตัวเลย
กูจูก่อนไอ้สัตว์
อุ้ยเฮียเจ็บแล้วเออ
อ่าฮ่า
สวยครับสองตัว
เออ
นี่ฟาร์มากันทีมกันนะนี่
ทุยเหี้ยปืนกระจอกไอ้สัตว์
ว่าใช้แทนอูซี่แรงอยู่นะ คนละโลกเลย
ลากหัวคมคม